ดูบลูเบอร์รี่ตรงนี้สิ เยอะมากเลย ดูค่ะ ไม่มีคนมาเก็บเลย ทุกคน เยอะมาก เนื่องด้วยว่ามันเป็นต้นแบบนี้ใช่ไหม ต้นต่ำๆเนี่ย อันเนี้ยคือเหมาะมากเลย อันกว้างเนี่ยเห็นไหม คือแบบได้หมดเลย ดู เนี่ยนะดู เนี่ยนะ เอาตรงนี้ก่อน โอเค ดู ได้หมดเลย ดู ดูค่ะ ดู ดูลงนี้ เอาเห็ด นะ ได้หมดเลย นะ ไม่ร่วงด้วย อาจจะมีแบบลูกสองลูกอะไรเงี้ยที่ร่วงทิ้ง แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือได้หมดเลย นี่ นะ ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ ดู โอ้ เยอะ โอ้ เห็นลูกแดงๆไหม อันนี้คือสุกนะคะ มันจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งเนาะ คือหวาน จะมีความหวานกับลูกสี สีนะ มันจะหวานกว่านะคะ อีกพันธุ์หนึ่ง ปะเต็มและอันนี้เหลือ ทำไงดีแล้วบลูเบอร์รี่ก็ยังเยอะมากๆเลยยังเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวไปเอากลุ่มนั้นก่อน ใดๆคือกลุ่มนี้โอ้แล้วก็ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่นะ ดู หวานเจี๊ยบเลยอะตอนนี้สุกแล้วนะคะสุกจัดคือไอ้ต้นบลูเบอร์รี่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าต้นใบสีเนี้ย ใบสีเหลือง แล้วก็ใบชะลูดชะลูดหน่อยอันนั้นน่าจะเก็บง่ายแต่ถ้าตรงไหนที่มันเป็นแบบว่าใบเขียวๆที่มันต้นสูงๆอ่ะอันนั้นอ่ะจะดึงแล้วก็ขาดแล้วก็แตกอะไรเงี้ยคือมันมีพันธุ์ของมันด้วยทุกคนไอ้แบบเนี้ยจะเก็บง่าย อ่ะเดี๋ยวเก็บให้ดูมันก็จะแบบเดี๋ยวนะ ลงตรงไหนก่อนเดี๋ยว ดูค่ะ เห็นไหมมันก็จะแบบว่าฟึดคือแบบ คือเราไม่ต้องออกแรงเลยอะทุกคนไม่ต้องออกแรงเลยดูมันแบบมันหลุดมาเองเลยอะ แค่เราดึงขึ้นมันก็หลุดมาเองออกแรงแบบนิดเดียวคือมันไม่เหมือนกับเก็บไอ้ต้นแบบอย่างอื่นนะ เนี่ยนะเห็นไหม แป๊บเดียวก็หลุดนี่ฟืบเห็นไหมหลุดนี่ จะเป็นแบบนี้ค่ะไอ้พันธุ์เนี่ย เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเป็นไปได้อะบีก็จะเดินหาไอ้แบบนี้ถ้าสมมติว่าไม่มีคนมาเก็บด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่ารีบๆอะไรเงี้ยก็คือแบบเก็บ ไม่รอค่ะเก็บไม่รอหมายถึงว่าคือเจอตรงไหนก็เก็บตรงนู้นนู่นเห็ดแดง ดูกลุ่มนี้ เนี่ย นะ มันก็จะรูดออกแบบได้ง่ายมากเลยดู นะ ดูค่ะอันนี้คือแบบตักง่ายมากเลยอันใหญ่ ที่ตักอันใหญ่ มันก็จะรูดได้ออกเนี่ยต้นหนึ่งก็เกือบออกหมดเลยถ้าเราไม่แบบว่าซ้ายที่ขวาที่อะไรเงี้ย ไปดูตรงนี้ฟืบนะเกลี้ยงฟืบ เกลี้ยง นะ นะ ตักง่ายนี่หมดแหละ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะกลับมาเจอกับบีอีกแล้วเสียงอ่อยเสียงหวาน เพิ่งจะเก็บบลูเบอร์รี่ไปทุกคนเต็มแล้วนะคะเท่าที่ต้องการแล้วก็ ช่วงเก็บบลูเบอร์รี่อ่ะเจอเห็ดน้ำหมากเยอะมากเลยทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้นะคะบีจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดน้ำหมากทุกคนคือมันเยอะมากแล้วก็ดอกตุ่มๆแล้วคือแบบดอกสวยมากๆเลยตอนนี้ที่ฟินแลนด์เนาะเห็ดเยอะมากนะทุกคนไม่ว่าจะเห็ดอะไรนะคะอยู่ป่าไหนเนี่ยก็คือแบบว่าเยอะสุดๆเลย ไปเลยจ้า ทุกคนดอกแรก เดี๋ยวบีขออภัยด้วยนะบีไม่เอาขานะคะบีจะเอาเฉพาะดอกเนาะ เอาไปทำน้ำพริกเห็ดนะทุกคนไปค่ะ นี่อีก เดี๋ยวมีคนเสียดายไง เอ้ยทำไมไม่เอาขาอะไรเงี้ย คือเห็ดมันเยอะทุกคน อันเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะ แต่คือแบบมันแก่สำหรับเบียร์เนาะ บีก็เลยไม่เอา เดี๋ยวจะเอาดอกนี้ ขออนุญาตตัดขาไปเลย ไอเห็ดตัวเนี้ยมันชอบมีหนอนทุกคน มีหนอนตรงเนี้ย แต่ว่าอันนี้โอเค นะคะ ไป จะบอกว่าบลูเบอร์รี่ป่านี้เยอะมากเลย คือบีเก็บไปเมื่อกี้ มันก็ยังเยอะเยอะมากๆเลยทุกคน ไม่มีคนมาเก็บเลยอะบีคนเดียว <laughs> เดินหาเฉาะตรงนู้นที่เฉาะตรงนี้ที่อะไรเงี้ย ไปดีกว่า ไหนดูอันนี้สิไม้บลูเบอร์รี่ โอ้โหทุกคนดูดำเมี่ยมเลย เยอะมากแล้วก็ลูกโตๆงั้นเลย แต่ว่าตอนนี้แรงหมดเก็บไม่ไหว เก็บเห็ด อู้ดอกอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีหนอนก็โอเค อุ้ยบ้านเราเนี่ยเนาะ โอ้ยคิดถึงเมืองไทยทุกคน แต่เมืองไทยก็ออกเยอะใช่ไหมคะปีเนี้ย ดูอันนู้นน่ะเน่า เน่าเน่า นู้น3ดอกได้หรือเปล่าเดี๋ยวดู 3ดอก ดอกใหญ่ไม่เอา อุ้ยกบ อันนี้มัน อันนู้นล่ะ อันนี้ใหญ่แล้วไม่เอา แก่ และนี่ล่ะ อู้เต็ม ขออภัยค่ะ อันนี้เต็มจัด ดอกนี้ล่ะ คือมันโตแต่คือแบบบางทีถ้ามันได้น้ำมามันก็ไม่มีหนอน นี่ได้ เดี๋ยวจะไปทำน้ำพริก อันเนี้ยบีกินได้นะทุกคน อันนี้กินได้นะคะ นี่ อันนี้เป็นแบบสีเหลือง เดี๋ยวมีคนถาม เอ้าทำไมว่ากินได้กินไม่ได้ เพราะว่าบีท้องอืดจัดทุกคน เนี่ยเดี๋ยวทำก็กินนิดเดียว นี่ เนี่ยฮะ ไป สีเหลือง เหลืองอ่อน อันนู้นก็แก่แต่คือ มันก็น่าจะได้แหละ แต่คือเราไม่เอา แล้วก็ดอกนั้น โอ้โห ดูตรงนี้สิคะ เป็นกลุ่มเลย เป็นกลุ่มเลย เดี๋ยว อันนี้ดอกเบลอเลย เดี๋ยวดู อู้ ได้ เอาดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราไปแกง เอ้ย เอาไปทำน้ำพริก แล้วก็ขวา อุ้ย อันนี้คือแบบสวยมาก สวยมาก โอ้โห บลูเบอร์รี่ ทุกคน <laughs> โอ้ นี่ค่ะ ดู ดอกนี้สวย นี่ อันนี้เอาขาด้วย นี่นะ โอ้โห แน่นเชีย ไป หันขวา อันนี้คือ viinihapero นะคะ viinihapero ก็คือ ถ้าแปลตรงตัวก็เป็นแบบว่า ไวน์ เห็ดน้ำหมาก <laughs> ทำไมถึงเรียกว่าไวน์เพราะว่าเนี่ยค่ะ สีเขาอาจจะเหมือนไวน์ เดี๋ยวบีขึ้นชื่อให้แล้วก็ขึ้นชื่อเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ เห็นไหมมันจะต่างกับไอเห็ดตัวนั้น เห็ดตัวนู้นอันนู้น isohapero เห็ดน้ำหมากใหญ่เออแล้วก็อันเนี้ยคือ viinihapero นะคะดอกมันจะเป็นแบบสีแดงม่วงอะไรประมาณเนี้ย นี่ อันนี้ดอกตุ่ม แล้วดอกข้างหน้าเราอะโอเคไหม เนี่ยโอเคไหม อันนี้ก็ isohapero อุ้ยอันนี้ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขวามือดูโอ้โหเบ้อเร่อเลยดูค่ะ อุ้ยมันใหญ่จัดกลัว โอ้ยบลูเบอร์รี่เยอะมาก แล้วก็โอ้ดูตรงนี้สิ โอ้โหดูสวยงามจ้ะ นี่ ทุกคน ถ้าไม่ขึ้นลานะ โอ้ นิ่มไม่ไหว รู้เลยหนอนเพียบเนี่ยค่ะ ถ้ามันไม่โผล่ขึ้นมาเงี้ย อุ้ย อุ้ยหนอน โอ้อันนี้แข็ง นี่ สวยงาม โอ้วันนี้ได้ อันนี้เห็ดเหลือง เห็ดน้ำหมากเหลือง ได้ สวยด้วย อันนี้แก่ ดูอันนี้ กำลังเป็นว่าววะเอ้ย ยังอ่อนอยู่เลย อันนั้นแก่แล้ว อันนี้ก็ ไม่เอา ดูอันนี้ อุ้ยอันนี้แก่แล้วนะทุกคน นิ่ม ดอกนี้ก็น่าจะแก่ เบลเลอร์เลย มันอดใจไม่ไหวอะลูกใหญ่ๆงั้นเลยทุกคนบลูเบอร์รี่อะ นี่ถ้าเข้าป่าหิวน้ำก็ต้อง นะคะบลูเบอร์รี่ป่าจะอร่อยกว่าบลูเบอร์รี่พุ่มนะทุกคน คือ ได้อะไรหลายๆอย่างจากบลูเบอร์รี่ป่า คืออันเนี้ยได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสุขภาพอะได้นี้มากกว่า อันนี้มีประโยชน์กว่า <laughs> โอ้ยภาษาไทยไปหมดเลยอันนี้มีประโยชน์กว่าบลูเบอร์รี่พุ่มเพราะบลูเบอร์รี่พุ่มอะข้างในเขาจะเป็นสีขาวไงทุกคนก็จะลดด้อยคุณค่าทางโภชนาไปอีกอันนี้ข้างในจะเป็นสีดำ นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า perfect มาก ดูค่ะเต็ม ทุกคนไปหมดแล้วตรงเนี้ย นี่ซ้าย ตรงนี้บี้เก็บไปแล้วนะบลูเบอร์รี่แต่คือแบบอย่างที่บอกอะเดินเฉาะๆพอเยอะจัด นี่อู้ เดี๋ยว <laughs> สรุปจะเก็บบลูเบอร์รี่หรือเก็บเห็ด เวลาเรานั่งมันก็อดใจไม่ไหวอะ อันนี้ละอุ้ยอันนี้แข็งอะแข็ง อู้ได้ โอ้แค่นี้น่าจะพอแล้วมั้งทุกคนต่อครั้งอะเอาไปกินต่อครั้งอะคือแบบไม่เก็บเยอะเนาะ เพราะว่ามันยังออกเรื่อยๆ คือแบบ อุ้ยดูมีแต่ลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลย โอ้ยดี เอาไปกินกับโยเกิร์ตตอนเช้า เขาแนะนำให้กิน100ถึง200กรัมต่อวัน นี่นะคะบลูเบอร์รี่ แต่จริงๆแล้วใครจะกินเป็นแบบว่า snack อะไรอย่างเงี้ยก็กินได้เลย ดูโอ้ เดี๋ยว เอาดอกนี้ด้วยเอาดอกนี้ด้วยดอกจิ๋ว โอ้ขา สวยงาม โอ้โหเต็ม ไม่ถึงเต็มอัดแน่น คือดี ฟังจากเสียงที่แบบ แฉบก็ได้ นี่ดอกบานเอาไว้ฝั่งนี้ ไป อู้สวยอู้ทุกคนสวยงาม นี่นะคะ โอ้โห ดู งามมากเลย อันนี้ขอหัก ไป บลูเบอร์รี่ โอ้ย เยอะ เดี๋ยว เอาอันนี้ด้วย เอาอันนี้ด้วยนี่ กะจะพอละ อู้ ขายาว ขออภัยที่หักไปเลย เบอร์รี่อะ โอ้ย ตายตาย คนมาเจอเห็ดเหลือง มาเจอเห็ดเหลืองเราก็ต้องเก็บนี่เห็ดเหลือง ฟึบ แล้วก็นี่ข้างหน้า โอ้ กำลังออกเลย นี่เอาได้ไหมเนี่ย โอ้ นู่นกำลังออก เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก น้ำหมาก น้ำหมาก ดูเบ้อเร่อเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะดูอันนี้ได้หรือเปล่า คือแบบสวยมากอะสวยแบบ อู้ ไป มองเห็นแต่ไกลเลยเดี๋ยว ได้ไหมเนี่ย โอ้โห 4 5 6 7 แก่หมด นี่ อุ้ยสวยทุกคนสวยสวย ถ่ายรูปเลยจ้ะ โอ้โห งาม ไป พอละ โอ้ยดูสิ เดินมาเจอเรื่อยๆเนาะ แล้วคำว่าพอมันจะมีอยู่จริงไหม คำว่าพอมันจะมีอยู่จริงไหมทุกคนดู อ้าว ไม่ได้ละ ไป นี่ ดอกเล็ก อู้ โอเค อะไรหลุดแดงๆ อ๋อ ก็เห็ดไอตัวเนี้ยแหละ โอ้โห ป่านี้ เยอะมาก นี่ไง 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 นี่ค่ะ อุ้ยตะมุตะมิมากเลยทุกคนอะถ่ายรูปจ้ะ 1 2 3แชะ บางคนชอบแบบรูปมันชัดใช่ป่ะคะ ก็อ๋อมีดอยู่ไหนก็ไม่รู้ อ่ะ ประมาณนี้ นี่ลุกขึ้นมามาเจอนี่แล้วก็ดูกลุ่มข้างหน้า อันนู้นจะเป็นเห็ดปลวกฝรั่งจ้ะ โอ้โห นี่ ได้ไหมล่ะ นิ่มๆ อันนี้ได้ แล้วก็ขวา อันนี้ได้ โอ้ดูค่ะสวยงามโอ้ดูเห็ดมันเน่า นั่งอยู่ตรงนี้เหม็นเลยเอาจริงเดี๋ยวต้องออกก่อนแล้วค่อยไปตัด ก็นี่ โอ้ ดูค่ะ ได้ โอ้ โหดูทุกคนป่าเต็มไปด้วยเห็ดแดงเห็ดน้ำหมากอะ โอ้โหเยอะมาก บีไม่ได้ลงไปเนาะเพราะว่าเหนื่อยละจะกลับบ้านละ นี่นะคะดูจากต้นข้างหน้าตรงนู้น แล้วดูป่ามันก็เดินง่ายง่ายดู มองเห็นไปหมดเลยอะเห็ดอะโอ้เยอะ เหนื่อยทุกคนเหนื่อย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ดูบลูเบอร์รี่ก็ดอกเอ้ยต้นเอ้ยไม่ใช่ ลูกเบลเลอร์เลย โอ้โห เนี่ยต้นแบบเนี้ยทุกคนบลูเบอร์รี่ต้นแบบเนี้ย มันจะเวลาเราเฉาะแล้วมันจะแตกมันจะขาด นะคะเพราะว่าใบเขายาว เขาจะทำให้ลูกขาดแล้วก็ แตกลูกมันแตก ไอ้ใบขาดแล้วก็ลูกแตกไปเลย ดูแต่ว่าไอ้แบบเนี้ยมันจะแบบใหญ่มากลูกใหญ่มากดูค่ะ ใหญ่มากไป แต่หวานหวานแบบหวานเจี๊ยบเลยทุกคน หวานไม่มีความเปรี้ยวอยู่เลยอะสุกจัดแล้วในบีนึกว่ายังไม่สุกจัดเพราะว่าใบมันเขียว เดี๋ยว เพียบ เยอะมากเลยดู ไป โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นแบบสั้นๆเนาะมาทักทายนะคะมา พาไปเก็บเห็ดไอเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวบีจะไปทำน้ำพริกนะคะ ตอนทำคงไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้า Google ดู ว่าทำอะไรยังไงบ้างเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวพามาเก็บใหม่คลิปหน้าอยากจะดูเก็บเห็ดอะไรคอมเมนต์มาคุยกันนะคะบ๊ายบาย งามมาก แดงเชีย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดูดอกนี้สิอ้าวโอ้ไม่ได้